เฮ้ยทำไมคนดูเยอะวะ
คนดูเยอะไง
แล้วเวลาเราอยู่สองคนสองไม่มีคนโทรเลย
หรือว่าเราไม่ต้องจ่ายก็ได้มันคุยกันเรื่อยๆ เราพูดถึงแล้วสายก็เยอะ
ฮะ
SMS มากระหน่ำจะตอนจะพังแล้วเนี่ย
SMS เป็นแสนอันเลยพี่วันเนี้ย
เชื่ออย่างคุณ
เชื่อจริงๆเชื่อจริงๆอยากฟังคนใต้บ้างอ่ะ
เชื่อจริงอ่ะ
คนใต้ไปไหนหมดเนี่ยคนที่เป็นแฟนพี่เอกนะคนที่
สุราษฎร์ธานีสุราษฎร์ธานีแน่นๆไงแฟนคลับรายการเราหายเงียบเลย
ใช่ไง นะฮะไปไหนหมดนะครับชาวใต้นะครับที่เป็นแฟนรายการเราอยู่วันนี้
ใช่หรือเปล่าอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
จะบอลลุ่มทำไม
ฮัลโหล
คุณพี่อะไรคะ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อพี่ชาติเกไทยครับ
อ๋อ พี่ฉัตรลิเกไทย
พี่ฉัตรลิเกไทย
พี่ชาติเกไทยจำได้ปะเอ่ย
ไทย
ฮะ พี่ฉัตรลิเกไทยตอนนี้ดูอยู่ที่ไหนครับ
อยุธยาครับ
ดูอยู่อยุธยา
ค่ะ
ฮะเชิญเลย
บ้านผม
บ้านนีโน่อ่ะเชิญเลยครับพี่
ท่าเรือครับท่าเรือ <laughs> ให้กำลังใจน้องๆนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมีโอกาสที่อาจจะได้ไปชมนะครับ
ครับ
ค่ะ
น่าจะ
30ไปหรือเปล่าเอ่ย
ใช่นะครับพี่ครับ
ฮะ
งานบวชน้องติ๊กนะครับทองหยอด
งานบวชน้องปิ๊ก
อ๋อ ครับผมครับเห็นติ๊กพูดมาอยู่ครับเรื่อง
ถ้าไปก็อาจจะเจอกันนะครับ
ครับ
ครับอ๋อแล้วเขามาทักด้วยนะ
คิดถึงดาวร้ายอะครับผมดาวร้าย
ดาวร้ายครับ อ๋อนี่เป็นดาวร้าย นี่อย่าทำไปเล่นไปนะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ทุกสายมานี่ไปแน็กหมดเลยนะ
ใจมัน
ไม่มาปวดหลังเวทีพันลบเลยอะ
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ไม่มาปวดหลังเวทีพันลบเลยนะครับเดี๋ยวนี้
ไม่มาปวดหลังเวทีพันลบเลย
ทำไมอ่ะ ไม่ปวดหลังเวทีเขาเหรอ
ไปเปลี่ยนชุดให้พันลบ
ปวดทุกที่ครับผมอ่ะ
เหรอ
ขอให้มีที่ปวดเลย
อันนี้ติดตามทั้งสามคนมานานหรือยังครับ
ให้กำลังใจน้องโน่ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อเป็น
แล้วก็น้องปุยนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ดูโชเล่มานานแล้วครับ
จ้า
ครับ เว้ย
แต่จำพี่ได้ป่ะเอ่ยน้อง
เยอะจริงๆฮะ ได้เลยเนาะ
โอเคขอให้มีความสุขนะครับแล้วสุขภาพแข็งแรง
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
ครับผม
ดีจังเลย
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
นี่ฉันมั่นใจว่าถ้าแผ่นออกมานะขายดีขายดีแน่นอน
ขายดีขายดีนะ
นี่ขนาดแค่คุยในช่วงเดียวนะคุณผู้ชมไอ้แหมคุณผู้ชมโทรเข้ามากันแบบ SMS แน่นไปหมดเลย
SMS แน่นมาก
เนาะยังไงต้องอย่าลืมถ้าเกิดว่าสิ้นเดือนเลยนะสิ้นเดือนอะไร
กรกฎาคมสิ้นเดือนหน้านะฮะ
กรกฎานะคะ เดือนหน้าวางแผนแน่นอนกับ รักสองแผ่นดินสองแผ่นนะคุณผู้ชมค่ะมีภาคหนึ่งและภาคสองแล้วนอกจากมีบันทึกการแสดงสดแล้วยังมีเรื่องของคาราโอเกะด้วยน้องโน่ยังไงคะ
ใช่ครับมีคาราโอเกะ
อ๋อมีคาราโอเกะด้วย
มีจ้ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นลิเกโชว์นะฮะต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของเลยนะฮะปลายเดือนกรกฎาคมนะครับเพราะเราทำมา100แผ่นเท่านั้น
ค่ะ ฮะร้อยเดียวเหรอ
ครับด้วยว่ะ
อ๋อ
มาอยู่
อยากมาทำอะไรแผ่นให้ก๊อฟเล่นกันด้วย
ไม่ได้เพราะเราทำมาเยอะนะฮะอยากให้ทุกคนเนี่ยซื้อแผ่นจริงอย่าเอาไปก๊อปกัน
ใช่ อืม
นะครับไม่ดีลิเกแล้วก็สนับสนุนน้องๆด้วยเพราะว่าหลายคนเนี่ยเชื่อว่าติดตามทั้งนีโน่ทั้งแน็กมา แล้วก็ต้อนรับน้องน้องนุชด้วยน้องปุยด้วยตั้งแต่
ค่ะ
ครับ
ก็คือติดตามน้องแน็กมานีโน่ตั้งแต่เด็กๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสนับสนุนน้องๆเหล่านี้ด้วยนะแล้วก็ถือว่าเป็นการเอาลิเกมาทำใหม่
ค่ะ
ใช่ครับโดยบริษัท
นะฮะแต่ว่า
EGM
EGM
ใช่ครับเป็นบริษัทใหม่ครับซึ่งเป็นบริษัททำหนังแล้วก็เพลง
นะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
น้องใหม่ด้วยปะค่ายใหม่ปะ
ไม่ได้อาเทนผมไปเล่นหนัง
เหรอไม่แล้วค่ายเขาเอาไหมอ่ะ
ฮะ
ค่ายให้ไปเล่นไหม
จะไปขอร้องไงผมเล่นฟรีอะพี่เป็นตัวอะไร ขอเถอะพี่ขอเล่นเถอะ
เล่นฟรีกูไม่เอาเขียนเทส
อ่ะ
เล่นฟรีไม่เอากูเขียนเทส เทสหลายรอบ
เพราะฉะนั้นนะ
ค่ะ
นอกจากที่จะติดตามได้ทางVCD แล้วนะฮะหรือว่า DVD แล้วเนี่ยการแสดงสดก็ยังเล่น
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่จ้ะ
จะจ้างไปไหนจ้างเลยนะครับเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับคุณผู้ชมครับนะติดต่อคุณดอนเช่ได้เลยนะครับ0847665189นะครับราคาจ้าง1ชั่วโมงประมาณ
ค่ะ
500,000 บาทนะฮะ ได้ไหม
จะบอกว่าคุณเทพบางทีบวกไปต้องลืมต่อ มีการต่อรองการแสดงนิดหนึ่งว่าคุณเทพบวกคุณบวกก่อน อยู่
น้องบอกว่าพี่ครับทำไมผมออกไปนี้ผมได้ 3,000 เองอ่ะ
ใครบอก
น้องบอกแต่ว่าดอเช่เก็บเจ้าภาพประมาณ 500,000 บาท
แล้วเจ้าภาพกับเจ้าของคณะไม่มีสิทธิ์ได้คุยกันด้วยนะ ไม่ได้คุยกัน แต่ถ้าเกิดว่าสมน้ำสมเนื้อแล้วช่วยน้องเลยค่ะคุณ
ใช่แล้วนะฮะ
เจไม่มีการบวกแน่นอนรับประกันนะ
อยากจะบอกนิดนึงใครที่เคยชมสด
อืม
คุณผู้ชมต้องชมสดนะ
ใช่ถูกต้องเพราะพี่พูดถูก
มันพลาดไม่ได้จริงๆนะฮะผมมีโอกาสได้ไปชมแบบว่าคอนเสิร์ตของพี่เอกแบบสดๆเนี่ย
เออ อืม
น้องๆเคยได้ฟังเสียงนีโน่สดๆโอ้มันตายแล้วไมคอนมันไม่น่าเชื่อเลยมันแบบว่า
เนาะ
มันสุดๆจริงๆนะความเพราะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะให้น้องๆนะฮะไปทำการแสดงสดที่ไหนทุกงานเลยนะ
ใช่ ค่ะ อืม
รับทุกงาน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเบอร์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอหายไปแล้วนะครับเบอร์คุณดอเช่เมื่อสักครู่นี้
อ่ะอีกรอบหนึ่งไหมคุณเทพ
อ่านนิดนึงดีกว่านะครับกับ SMS นะครับเพราะว่าเวลาเราใกล้เข้ามาแล้วนะครับฝนตกหนักมากๆเลยครับคุณแจ่มสุพรรณขอบคุณนะฮะที่เป็นอุตุนิยมวิทยานะครับนะฮะ
ค่ะ ครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะตรงนี้ฝนตกไม่ค่อยตกตามฤดูกาลนะคะ
นะครับ นะฮะแซ่บเวอร์รายการนี้นะครับเคยชิมแล้วยังครับนะครับ
ค่ะแซ่บเวอร์ค่ะ เออเลิศค่ะ
นะฮะ
มาค่ะ
นะครับพี่กุ้งไปเลยครับพี่กุ้งครับ
พี่กุ้ง
พี่กุ้งครับ
พี่กุ้งไอโฟนค่ะเปิดดูครั้งแรกโดนใจเลยนะคะคุณสวรสปัตตานีค่ะสวัสดีคุณสวรสด้วยนะคะ
ใจพี่แพตตี้แล้ว
โดนใจฉันน่ะเหรอโดนใจเราคู่กันค่ะ
ไปดีครับ ไปดีครับ โน่แน็กปุยสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะ
เออ
นะ
เป็นกำลังใจเยอะมาก
ฮะ SMS อนุน้องนั่งอ่านเพลินๆอยู่นะเยอะจริงๆนะครับ
ค่ะ
ไปเลยฮะ
อืม
ไปสิ
มาสิพี่กุ้งไอโฟนมาสิ
น่ารักกันทุกคนเลยครับ
ค่ะน่ารักทุกคนค่ะ
น่ารักทุกคนนะครับยกเว้นบางคนนะครับ
จ้า ตัวเองใครล่ะน้องสลิมเหรอ
เขาใส่ชุดนอกเรื่องนอกราวเขามากเลย
เออ คือเหมือนไม่น่ามานั่งในรายก เนาะ
นี่เป็นกำลังใจให้น้องชายนีโน่เสมอนะครับสู้ๆสองเทพบุตรสุดที่รัก
เออสองคนค่ะ
นะฮะ กำลังใจเยอะจริงๆนะครับขอบคุณมากๆนะที่ติดตามน้องนุชน่ารักใสๆพี่โอสัมโค
ใช่เนาะ เห็นไหมเป็นกำลังใจน้องนุชด้วยเนาะ
นะฮะ น่ารัก
น้องนุชถือว่าเป็นผลงานแรกใช่ไหมตรงนี้เนาะ
จ้า
โอ้นะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยเลิศ
นะครับ นะฮะไปสิ
นี่ไง
อ๋อนี่อะไรนีโน่น่ารักจังเลยครับโตโต้พระราม7
เออ
ทำไมครับวะทำไม
ค่ะ
ฮะ
ครับอ่ะทำไมชมน่ารักแล้วครับล่ะ
ทำไมครับ ก็น่ารักครับก็ผู้ชายชมผู้ชายไม่ได้ไงล่ะคุณ
อ๋อได้เหรอน้องนุชสุดที่รักหรือว่าน้องปุยสู้ๆจากเพื่อนนสรบเด็กเครื่องสาย
นาฏศิลป์ลพบุรี
โอ้แปลได้ด้วยอ่ะ
อาจจะเรียนเทคนิคลพบุรีมาก่อน
เรียนเทคนิคลพบุรี
ใช่
เด็กช่างเหรอพี่เนี่ย
เด็กไม่น่าพูดเลยว่ะ
น้องชายนีโน่แน็กกี้น้องสาวปกปุยน่ารักมากๆเลยค่ะจะเป็นกำลังใจให้นะครับอ่านเติมให้ด้วยนะครับเพราะว่า หลานป้าไก่เก่งมากเยี่ยมที่สุดนะฮะป้าไก่
อ่ะป้าไก่อ่ะ
อะไรป้าไก่
อ๋อหลังป้าไก่นั้นเลยเหรอเนี่ย
นะอ้าว
ทักทายป้าไก่ด้วยอ่ะจบกับ
พี่กุ้งไอโฟนไปแล้ว
พี่กุ้งไอโฟนมันไม่หมด พี่กุ้งไอโฟน ครบถ้วนกระบวนความภาษาคุณกะปี
ฮะ ผมอ่านให้น้องๆทั้งสามคนฝากถึงผลงานชุดนี้ด้วยนะฮะ
ครับผมโน่ก็อยากจะฝากผลงานนะครับสองเทพบุตรสุดที่รักเรื่องรักสองแผ่นดินนะครับจะมีวางแผงขายในเร็วๆนี้ ผลงานนี้คือพวกเราตั้งใจทำกันโดยเฉพาะพ่อเอกชัยคุณครูเทียมนะครับแล้วก็ทุกๆคนในคณะตั้งใจทำกันมากอยาก
คุณเทียม
ค่ะ
จะให้อุดหนุนกันเป็นแผ่นแท้ด้วยนะครับ
ผมครับ
นุ่น
ไม่เรียงลำดับว่ะ
ขอฝากบ้างครับ
มันเราหลายเนี่ย
ทหารเกณฑ์ผลัดสองครับผม
โอ้โหมีเพลงเดียว
เพลงเดียว
เพลงเดียวครับ
เพลงสุดท้ายด้วย
ฝากนะครับ
อ่ะน้องนุชค่ะ
น้องเล็กน้องเล็กน้องนุช
ค่ะหนูน้องนุชสุธิรักษ์นะคะก็ เป็นนางเอกนะคะแต่ว่าก็ ความเก่งความอะไรแบบนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะก็ยังไงก็ขอ ให้โอกาสหนูนะคะหนูจะสู้ๆแล้วก็จะมีผลงานดีๆมาให้ทุกๆคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อ่ะใจน้องนุชได้เนาะ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะ
เอาล่ะครบถ้วนกระบวนความ
ขอบคุณมากๆนะครับนะฮะอย่าลืมนะฮะเบอร์หน้าจอนะครับติดต่อการแสดงได้เลยนะครับ0847665189นะครับก็ให้กำลังใจน้องๆทั้ง3คนด้วยนะฮะรวมถึงสมาชิกในวงที่เหลือด้วย
ค่ะ
ใช่
นะครับเพราะว่าทุกคนทำงานกันเต็มที่นะฮะแล้วก็พยายามที่จะสืบสานนะฮะกับเรื่องของประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมในเรื่องของ
ค่ะ
ใช่ครับ
ลิเกต่อไปนะครับเพราะว่าจริงๆอยากให้วัยรุ่นในสมัยนี้เนี่ยหันไปมองเขาเรียกว่าวัฒนธรรมของไทยนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าบทเพลงนะฮะบทเพลงที่เป็นความมีความเป็นไทยสอดแทรกอยู่ในนั้นนะครับอย่าลืมไปนะฮะอย่าไปวุ่นวายกับสิ่งที่มันอยู่ต่างชาติเราหันกลับมามองความเป็นไทยของเรานะฮะมันยังมีอะไรให้เราค้นหาแล้วก็สืบสานกันต่อไปได้อีกเยอะมากๆเลยทีเดียวนะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่ทั้ง3คนให้เกียรติกับรายการของเราขอบคุณทั้ง3คนด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
ค่ะ ขอบคุณน้องและคุณน้องนุชค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
นะ
ะ
เอาล่ะครบถ้วนกระบวนความขอบคุณค่ะสามารถรับชมเรื่องเล่าเมาส์ดาราได้ทุกวันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ที่ช่องดูดีชาแนล 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มและเสาร์อาทิตย์ที่ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มค่ะ วันนี้
ลาเลยครับ
ลาไปก่อนค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ